สวัสดีครับ อยู่กับช่องสัมมะปิ Channel มื้อนี้พามาร้านปิ้งย่างเกาหลีครับ มาถึงแล้วครับ ฮอดโต๊ะแล้ว กำลังรอสั่งอาหารครับ อาหารก็มาแล้วครับ ตอนนี้หลายอย่างเลยครับ กำลังเตรียมการเริ่มปิ้งย่างครับ ปิ้งก็ปิ้งไปครับ ปิ้งไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งนะครับ ของเต็มโต๊ะ มีฮอดแนวแก้คาวของบ้านเพิ่นนะครับ ของบ้านเฮา ผักนำครับ ย่างแล้วเริ่มได้ที่แล้วครับ เริ่มสิสุกแล้ว ตัดมาตอนนี้นะครับ กำลัง บ้านผมก็เอิ้นหั่นนะครับ อันนี้เขาหั่นหนีบเอาครับ ตัดเอา ก็เลยกำลังตัด กำลังเตรียมพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินครับพี่น้อง มีทั้งไก่ทอดก็มี หลายอย่างครับ ผักก็มี พร้อมแล้วครับ นี่ละ การกินแบบนี้แซ่บคือป่นบ้านเฮาบ่ครับพี่น้อง มาลองเบิ่งนำกันครับ